ทำการพูดคุยเสวนานะครับเราก็พอที่จะจับประเด็นได้ว่าการจัดการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันท้าทายทุกรูปแบบนะครับ นั้นมันจะมีทางท้าทายนะครับและ อีกอย่างหนึ่งนั้นครับนั่นก็ อย่างต่อไปก็คือเรื่องระหว่าง ผู้ปกครองนะครับที่ปรารถนาที่จะให้ลูกของเขานั้นนะครับไปในทิศทางใดนะครับแล้วอย่างต่อไปก็คือ การที่ ประสบการณ์การเรียนการสอนที่ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตของครูผู้สอนที่จะถ่ายทอดไปยังลูกศิษย์นะครับและก็การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจากพื้นฐานของนักเรียนที่มันมีลักษณะที่แตกต่างกันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย พี่น้องครับเราจะเห็นว่าสถาบันการศึกษาในปัจจุบันนี้เนี่ย เวลาวัดผลและประเมินผล เด็กนักเรียนเนี่ย จะใช้ ตัว K ที่เป็นส่วนใหญ่นั่นก็คือ knowledge ในเรื่องของความรู้นะครับ แต่ถ้าเด็กที่ที่เขามีความรู้ไม่ถึงนี่ ก็จะ มีผลการเรียนที่ตกต่ำและในที่สุดก็อาจจะไม่ผ่านในรายวิชานั้นๆแต่ยังมีอีกสองอย่างที่จะต้องประเมินนั่นก็คือกระบวนการการทำงานของเด็กนักเรียนนะครับการมีคุณธรรมจริยธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนั้นสถาบันการศึกษาทั่วไปเนี่ยจะต้องนำมาวัดและวัดผลและประเมินผลด้วย เพราะเด็กคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาไม่มีความรู้แต่การที่เขาจะอยู่กับสังคมอยู่กับผู้อื่นเขาอยู่ยังมีความสุขเขาเป็นคนที่มีการเคร่งครัดในศาสนาเราจะไม่ให้คะแนนเขาในสิ่งต่างๆเหล่านี้เลย จะไปให้อยู่อย่างเดียวนั่นก็คือความรู้ถ้าถ้าทำข้อสอบไม่ผ่านก็ถือว่าตัวเองต้องตกแหละ แต่ความรู้ความสามารถของเด็กในด้านอื่นไม่ได้ถูกวัดไม่ได้ประเมิน นะครับนี่คือสิ่งที่จะถูกลืมไปนะครับในปัจจุบันนี้นั้นพรบการศึกษาสมัยสมัยใหม่เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ย พยายามที่จะเน้นนะครับว่าการวัดผลและประเมินผลนั้นจะต้องมี K มี P และก็มี A นั่นก็คือ knowledge process และก็ attitude นะครับก็คือวัดผลทางด้านประเมินผลทางด้านความรู้ทางด้านกระบวนการทางด้านคุณธรรมจริยธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีการควบคู่กันไปนะครับ นะครับประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ คนที่เรียนปอเนาะเนี่ยเขาจะให้ประสบการณ์ดี นะครับเพราะว่าเขาถูกวัดมาจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับเพราะว่าเห็นไหมเราเรียนเราปฏิบัติ เราเรียน และนำความรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นไปปฏิบัติเราเรียนของเราเรียนเรื่องของการอาบน้ำละหมาดเราก็ต้องไปอาบน้ำละหมาดให้ครูเขาดูและเราต้องไปให้ทำงานปฏิบัติจริงสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรา เราเห็นว่ามันเป็นมองสิ่งที่มันธรรมดาแต่ว่าถ้ามองไปแล้วนะครับคนที่บริหารการศึกษาที่ผ่านระบบปอเนาะมาเนี่ย จะต้องนำสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปจัดกระบวนการในการการเรียนการสอนและวัดผลประเมินผลด้วยนะครับ ครับคำถามสุดท้ายนะครับก็คงจะใช้เวลา พอสมควรแล้วล่ะนะครับ พระอาจารย์อาลีมาก็ผมจะขอเวลาเขาอีกแหละยังท่านยังไม่มาบอกว่าอาจารย์อาลีค่อยไปพูดหลังหลังสองยามก็แล้วกัน <laughs> อาจารย์อาลียังไม่มาเลยผมนั่งรออยู่นี่รอให้อาจารย์อาลีมาอาจารย์อาลีไม่ยอมมาสักทีนะครับ ด้วยความส่วนด้วยความ <laughs> จริงๆแล้วนะครับด้วยความสนิทนะครับคนที่เรียนอัสฮัดด้วยกันเนี่ยจะมีความรักมีความผูกพันกันทั้งนั้นเลยฮะเพราะไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยถ้าไม่รักไม่มีความผูกพันกันแล้วจะไปหาใครพึ่งก็ไม่ได้นั้นนะครับนั่นเราก็จะต้องพึ่งกันแต่พวกเรานะครับ พอกลับมาก็มาพัฒนากันไปคนละคนละทางที่เหมือนกับดร.อิบราฮิมประหยัดทรัพย์ได้ว่าพูดไปเมื่อกี้นะครับ นั้นนะฮะบอกก่อนนะครับว่า นครศรีธรรมราชสงขลานราธิวาสและก็ พังงาจริงแต่มาอยู่ที่กรุงเทพนะครับนี่คือ คนภูเก็ตนะครับ มาอยู่ที่มาอยู่ที่กรุงเทพนะครับนี่คือถึงว่าสองสายทานที่มาประสานกันระหว่างสายทานของของอันดามันและก็สายทานของฝั่งอ่าวไทยนะครับวันนี้มาประจบพบกันที่บนเวที มิฟตาฮุนอุลูมิดีนียะห์แห่งนี้นะครับครับคำถามต่อไปนะครับขอเป็นของ รองศาสตราจารย์ดรรองศาสตราจารย์เจลแขกพงศ์นะครับ จริงๆแล้วคนนี้เป็นคนที่ นับสุนเรียละเลยนะครับเป็นคนที่ ที่ไป ไปเรียนไคโรด้วยด้วยด้วย ลำเดียวกันไปพร้อมกันเพราะว่าตอนที่ที่เรียนอยู่นะครับ พอกลับไปบอกที่บ้านบอกว่าเขาจะได้ทุนไปเรียนนะครับ ทางผมจำได้ขออนุญาตนะฮะบอกว่า ทางทางทางป้าของเขาบอกว่าถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ให้มันไป ผมบอกว่าผมจะไปได้ไงเขาได้ทุนผมไม่ได้ทุนไม่รู้แหละถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ให้มันไป เขาบอกกูฝากมันไว้กับมึง <laughs> นะครับในที่สุดก็ต้องไป ก็นะมีละนะครับผมไปหาทุนที่ไคโรก็ไปได้ทุนอยู่ที่นู่นนะครับเขาได้ทุนไปจากนี่นะครับณวันนี้ เป็น เป็นเป็นที่พึ่งของผมไม่ใช่ผมพึ่งเขาพึ่งผมและผมเนี่ยพึ่งเขานะครับในทุกๆเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องศาสนาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่จะถามเขาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ นานๆเจอกันสักครั้งนะครับ แต่ก็ความรักความผูกพันความห่วงใยก็มีอยู่ด้วยกันตลอดนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ เหมือนอาจารย์สุมินหัวเราะขำกิ้งเลยนับซุนแย่ละนะครับ <laughs> คนที่ไปไฟเดียวกันนะครับ นั้นนะครับก็อยากที่จะ ขออนุญาตถามนะครับอาจารย์จิเลาะอย่างหนึ่งนะครับนะว่า แนวโน้มการเรียนศาสนาในอนาคตเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรและปอนอควรรักษา เอกลักษณ์หรือ อัตลักษณ์นะครับการปรับตัวให้ทนต่อความเจริญก้าวหน้าของโลกอย่างไร